3 คนสาวสวย แก๊งสวยประหารนี่เปรี้ยวเอิญแจ้นะคะ ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำคราวนี้นะคะ ยิ้มไม่ออกแล้วคุณสุธาดาเข้าไปอยู่ในนอนคุกคืนแรกผบ.เรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่นเขาบอกว่า3
ค่ะ
คนนี้เครียดจัดเลย
อาจจะเป็นธรรมดาที่ผู้ต้องขังเองยังปรับตัวไม่ได้หรือเปล่าคุณนรินทร์
ค่ะ คิดว่ามีส่วนนะ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางผู้บัญชาการเรือนจำก็จำเป็นต้องสั่งให้พี่เลี้ยงไปนอนประกบข้างๆผู้ต้องขังค่ะเพราะเกรงว่าอาจจะคิดสั้นถึงขั้นฆ่าตัวตายได้นะคะความคืบหน้าเรื่องนี้คุณวีรชัยเพชรรัตน์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางขอนแก่นบอกว่าหลังจากที่ผู้ต้องขังทั้ง3คนถูกส่งตัวเข้ามาที่เรือนจำขอนแก่นแล้วระหว่างทำการซักประวัติก็พบว่าทั้ง3คนอยู่ในอาการเครียดค่ะร้องไห้ตลอดเวลาโดยเฉพาะอาการที่เห็นชัดเจนที่สุดคืออาการของเปรี้ยวเปรี้ยวเครียดจัดนะคะพูดน้อยมากเบื้องต้นสั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปประเมินสุขภาพร่างกายและจิตใจของผู้ต้องขังทั้ง3คนก็พบว่าสุขภาพร่างกายปกติดี
ค่ะ
ส่วนการตรวจสารเสพติดค่ะเปรี้ยวกับเอิญไม่พบสารเสพติดนะคะส่วนแจ้พบว่ามีปัสสาวะสีม่วงค่ะหลังจากที่ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำแล้วคืนแรกผู้ต้องขังใหม่ทั้ง3คนเจ้าหน้าที่ก็จัดให้นอนรวมกันก่อนและให้พี่เลี้ยงนอนประกบ2 ต่อ 1เพื่อคอยดูแลสังเกตพฤติกรรมและคอยพูดคุยกับผู้ต้องขังเพื่อสร้างความผ่อนคลายอาจจะไปพูดคุยว่าสามารถปรับตัวได้ไหมต้องการอะไรหรือเปล่าถ้าหากปรับตัวไม่ได้อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องการคิดฆ่าตัวตายได้ตรงนี้จึงจำเป็นต้องกำชับให้ดูแลอย่างใกล้ชิดจนกว่าผู้ต้องขังจะปรับตัวได้ค่ะแล้วก็จะให้ทั้งหมดแยกห้องนอนกันให้นอนกันคนละห้องเพื่อป้องกันการพูดคุยระหว่างกันค่ะ
ค่ะ คือที่เรือนจำกลางขอนแก่นนะคะวันนี้ครอบครัวผู้ต้องหาก็เดินทางไปเยี่ยมผู้ต้องหาที่เรือนจำด้วยค่ะโดยที่นางสาครภาษีแม่ของเปรี้ยวนะคะพร้อมกับพี่สาวก็เดินทางเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ขอเข้าเยี่ยมเปรี้ยวค่ะแต่ว่าเนื่องจากเอกสารยื่นประกอบในการเข้าเยี่ยมไม่ครบเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ได้อนุญาตนะคะโดยคาดว่าจะเดินทางมาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ ขณะเดียวกันที่ญาติของแจ้ก็เดินทางมาเยี่ยมลูกสาวด้วยแต่ว่าไม่ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่ ถูกส่งตัวเข้าไปเรือนจำหลังจากที่ผู้ต้องขังนะคะก็ต้องรอดูว่าทนายจะยื่นขอประกันตัวเมื่อไหร่ศาลจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือเปล่า
ส่วนความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งที่ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะก็คือรายชื่อของตำรวจที่อยู่ในบันทึกการจับกุมก็มีคำถามตามมาว่าทำไมถึงยาวเป็นหางว่าวแบบนี้ล่าสุดคุณศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้ตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะไปยื่นหนังสือถึงผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ตรวจสอบเรื่องการจัดทำบันทึกการจับกุมของผู้ต้องหาทั้ง3คนเพื่อไปตรวจสอบว่ารายชื่อที่มีอยู่ในบันทึกการจับกุมมากถึง 99 รายชื่อเป็นผู้ร่วมการจับกุมผู้ต้องหาจริงๆหรือเปล่าถ้าหากเจ้าหน้าที่ที่มีรายชื่อไม่ได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่จริงๆแต่มีรายชื่อจะถือว่าเป็นการกระทำเพื่อหวังผลประโยชน์ในตำแหน่งหน้าที่ทางราชการนะคะแล้วก็บังเอิญเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่โยกย้ายตำรวจพอดีค่ะ
ค่ะ
และก็การลงชื่อนี้นะคะก็ต้องไปดูว่ามันจะมีผลไหมมีผลกับการไปเป็นพยานในชั้นศาลถ้าหากพอขึ้นศาลแล้วนายตำรวจที่มีรายชื่ออยู่ในบันทึกการจับกุมตอบคำถามไม่ได้จะทำยังไงเพราะตัวเองไม่ได้ไปอาจจะทำให้รูปคดีเสียหายได้ศาลจะใช้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 227 วรรค 2 นะคะเป็นเหตุให้ยกฟ้องได้ค่ะ
เรื่องนี้นะคะนายศรีสุวรรณก็บอกอีกว่านอกจากนี้ยังให้ผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะไปตรวจสอบผู้ที่ใช้อำนาจในการอนุมัติให้ใช้เครื่องบินตำรวจขนส่งผู้ต้องหาถึง 4 เที่ยวบิน คือเที่ยวบินละ 150,000 บาท โดยที่ไม่จำเป็นขัดต่อกฎหมาย และเพียงเพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แถลงข่าวในกรุงเทพทั้งที่เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับคดีค่ะก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าค่ะ
ขณะที่พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ออกมาตอบคำถามเรื่องรายชื่อของตำรวจที่ยาวเป็นหางว่าวในบันทึกการจับกุมพลตำรวจเอกศิวราบอกว่ามีรายชื่อตำรวจอยู่ในบันทึกจับกุมจำนวนมากจริงๆแล้วเป็นเรื่องปกติค่ะตัวเองเคยทำคดีที่มีรายชื่อผู้ร่วมจับกุมมากกว่า100คนอย่างกรณีนี้ส่วนหนึ่งเป็นผู้สั่งการอำนวยการส่วนกลุ่มผู้ที่ปฏิบัติก็อาจจะมาจากหลายหน่วยงานบางคนตัวไม่ได้มาด้วยแต่ประสานงานสั่งการผู้ใต้บังคับบัญชาให้มาปฏิบัติงานแทนก็ถือว่ามีชื่อร่วมปฏิบัติการเช่นกันแล้วที่ห่วงว่าถ้าเกิดสมมติต้องขึ้นไปเป็นพยานในชั้นศาลคดีนี้ผู้ต้องหามามอบตัวเองนะคะถ้าหากพนักงานสอบสวนจะต้องขึ้นเป็นพยานในชั้นศาลก็ต้องเรียกคนที่ลงนามร่วมจับกุมมาเป็นพยานไม่ใช่ทุกคนที่มีรายชื่อในบันทึกการจับกุมต้องไปขึ้นศาลค่ะแล้วก็ยืนยันว่ารายชื่อผู้ร่วมจับกุมทั้งหมดไม่สามารถนำไปใช้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้มันคนละส่วนกันต้องแยกกันเพราะฉะนั้นนายศรีสุวรรณไม่ต้องกังวลเลยไม่มีอะไรเลยค่ะ
ตัวท่านเองสงสัยไหมกับว่าการที่
ไม่สงสัยฮะไม่สงสัย
ผู้ต้องหา มามอบตัวและมีเจ้าหน้าที่
ไม่ต้องไม่สงสัย
สามารถที่จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผมเคยจับกุมนี่นะฮะเซ็นชื่อร่วมมันเป็นร้อยก็มีนะฮะนะฮะแล้วไม่ใช่เรื่องอะไรผิดปกติฮะ
แสดง ค่ะก็ต้องให้ตรวจสอบที่ให้ความชัดเจนว่า 90 นายเนี่ยเข้าไปร่วมปฏิบัติงานจริงหรือเปล่าถูกต้องไหมคะประเด็นให้สอบ นี่เป็นประเด็นที่ให้สอบหรือเปล่า
อ๋อ มันพิมพ์ชื่อท่านสมบัติท่านชยพลท่านชยุทธ พิมพ์พวกนี้ไปหมดเลยแต่เขาไม่ได้ไปแล้วเขาไม่ได้เซ็นนะมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ คุณจะพิมพ์ไว้200คนเขาไม่ได้เซ็นเขาเซ็นแค่2คนมันก็ไม่ได้มีผลอะไร
ถือว่าบันทึกสุดท้ายที่คนเซ็นรับบันทึกจับกุมถือว่าครอบคลุมหมด
ใช่ฮะฮะ ฮะ ครับถ้าพูดกันให้ลึกลงไปนะฮะ
ไม่จำเป็นต้องเซ็น
นะ ก็ไม่ใช่ฮะคุณพิมพ์มา200คนแล้วเขาไปเซ็นแค่2คนอย่างเงี้ย คุณจะไปบอกว่าเขา จับกุมมากเกินไปได้ไงคุณเห็นลายเซ็นเขาหรือยังอ่ะเขาเซ็นกี่คน
รองผบ.ตร.นะคะบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยอย่าคิดมากไม่ต้องกังวลนะคะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่สังคมเขาก็เรียกร้องให้ตรวจสอบค่ะก็คือเรื่องของภาพคู่ตำรวจกับผู้ต้องหานะคะกระฉ่อนทั่วโซเชียลมีเดียเลยค่ะล่าสุดก็มีคำสั่งย้าย2นายตำรวจคนนี้แล้วนะคะโดยที่พลตำรวจตรีบัณฑิตตุงคเสรณีผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 5 ส่งสำเนาคำสั่งมายังผู้บังคับบัญชาระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะแจ้งให้ทราบว่าได้ลงนามในคำสั่งลงวันที่ 4 มิถุนายนให้พันตำรวจโทฤทธิไกรกรกลรองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายและร้อยตำรวจเอกทวัชสินบุญตันล่านะคะรองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจคนเข้าเมือง 5 ค่ะเหตุผลของคำสั่งนี้เกิดขึ้นจากสังคมออนไลน์คุณผู้ชม
เขาก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะถึงความไม่เหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่ส่งผลให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะก็ต้องมีการโยกย้ายเพื่อการตรวจสอบก่อนถ้าหากผลสอบออกมาปรากฏว่าไม่มีความผิดนายตำรวจทั้งสองนายเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมาทำหน้าที่ในตำแหน่งเดิมได้เช่นกันค่ะซึ่งคดีนี้เนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นคดีโด่งดังระดับชาติทำไมสื่อหลายแขนงถึงต้องหยิบยกคดีฆาตกรรมโหดนี้มาขยี้แทบจะทุกประเด็นเลยจนบางคนบอกเกินไปหรือเปล่าบางคนที่เสพข่าวนะคุณนรินทร์บอกโอ้อยากจะปิดทีวีหนีเลยล่ะค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันก็มีหลายประเด็นที่เราอยากจะหยิบยกขึ้นมาเพื่อถอดบทเรียนให้สังคมได้สะท้อนปัญหาหลายๆด้านนะทั้งปัญหาการทำหน้าที่ของสื่อรวมถึงเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
ค่ะ